แล้วเสียงไอ้คางคกก็ร้องนะขึ้นมายืนอะไรบนนี้อะฮะลงไป อืม เดี๋ยวเถอะ ไก่ก็บ่ยอมหนีเจ้าของ กำลังหิวหิวอยู่ ที่จำปาดง เดี๋ยวนี้ยิ่งสวยครับ ยิ่งจัดสถานที่แล้วเนาะ สวยแท้ หลวงปู่ปาริจิตก็สวย ทั้งองค์ใหญ่และองค์จำลองเนาะ สวย เออชาวยูทูบเบอร์ก็ช่วยกัน คนละไม้คนละมือ โอ้ สามัคคีคือพลังแท้ๆ ให้รักกันนั่นแน่นเฟ้นอย่างนี้ต่อไปเนาะ แต่มีไม่ชอบอยู่คนนึงอ่ะ ไม่ชอบต้นโพอ่ะ ไม่ชอบเลย มาก็ไม่เห็นมีอะไร ตามดูตั้งแต่ทีแรกแล้ว ใครมาอยู่ก็มาได้ดิบได้ดี ไป ออกไปก็ว่า น่าจะนึกถึงบ้างเนาะตอนที่มากันใหม่ๆเนาะ มาอยู่มากางเต็นท์อยู่กันเลยฝนตกเอ้ยอะไรเอ้ย ทุลักทุเลหอบผ้าหอบผ้าห่มเปียกมั่งไม่เปียกมั่งฝนหยดเข้าตา สารพัดอย่าง แปลกมันจะมีคนคิด เป็นตะงึด งึดคักงึดแน่ งึดจริงๆ ไม่เหมือนคุณเหน่งเมเดย์ สองคนผัวเมียนี่พูดยังไงก็เสมอต้นเสมอปลาย น้ำเสียงพูดยังไงก็อย่างนั้นมาตลอด ไม่มีเสียงต่ำเสียงสูง ช่วยเหลือกัน จะขึ้นมาทำไมเนี่ยเหรอเดี๋ยว อยู่ตรงไหนจะอยู่ตาม ตามจะพืชเลย อิ่มนะพี่น้องเอ้ย กินอะไรมากมาย ไม่มีอะไรให้กิน เยอะเยอะ กุ๊ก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  อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลูกเขายังน้อยอยู่เลย นั่งทนหิวอยู่สักนานคิดจะกินอะไรดีจะกินอะไรดี ก๋วยเตี๋ยวก็ ซื้อมาไว้ให้เฉพาะพวกบ้าน ของเจ้าของไม่ได้ซื้อมา เพราะว่าจะบ่หิวเนาะ อันนี้ก็ฟังไป ยังหาสาระไม่ค่อยได้เอาเชียวอ้าว งั้นแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ